สวัสดีครับมื้อนี้เจอกับเมนู ผัดคะน้าครับผม ใส่ปลาทูน่าแล้วก็ใส่หมูกรอบ ครับ ไข่ดาว2ฟองครับผมทอดไข่ดาวก่อนครับผมขั้นแรก ไข่ดาวผมดิแบบ สุกๆดิบๆครับ แบบเยิ้มๆครับผม รินน้ำมันออก ไข่ดาวแบบดิบๆ ทักษะการทอดไข่ดาวผมก็ทอดไฟอ่อนๆครับผม แต่ก็บ่ต้องตักน้ำมันโรยหน้ามันครับ ก็สิเป็นแบบนี้ครับ แบบเยิ้มๆครับมักแบบเยิ้มๆ ง่ายๆครับ บางคนก็มักกรอบๆครับแต่ผมมักแค่นี้ รินน้ำมันออกจักหน่อยครับ ได้แบบนี้เลยนะครับสวยๆ ต่อเลยครับ ใส่พริกกระเทียมลงไปครับผม พอหอมๆใส่ก้านคะน้าลงไปก่อนครับมันสุกยาก คะน้าลงมาผัดก่อน คะน้าเป็นผักที่แซ่บมากครับของโปรดผมเลย หอมมันหวานดีครับผัดใส่หยังก็แซ่บ ที่หนึ่งก็คือหมูกรอบนะครับผัดใส่หมูกรอบแซ่บมาก แล้วก็ใส่นี่ลงไปครับ ครั้งแรกเลยครับนี่ คะน้าใส่ปลาทูน่านะครับ มันมีน้ำมันในนี่บ่บุนี่ยังบ่รู้เลย น้ำมันมันออกก่อนครับ เอาแต่เนื้อลงไป เสียดาย นี่นะครับได้กินปลาทูน่าเทื่อแรกแล้วครับ ได้กินแต่ปลากระป๋องธรรมชาติบ้านๆเฮาครับ ครับทูน่า ใส่ใบลงไปผัดครับ แค่นี้ก็แซ่บมากแล้วผมว่า แต่มีหมูกรอบลงไปอีกครับ ใส่ขนาดหน่อยนิดหน่อยครับ ปรุงรสครับผม รสก็ ครับ น้ำมันหอย ยี่ห้อโรซ่าครับแซ่บมากครับลองชิมดูแล้ว ใส่ลงไปเลย เข้มข้น ซอสปรุงรส ผักคะน้าขาดบ่ได้ครับคือใส่เต้าเจี้ยวน้ำสิหอมครับผม ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึงครับหอม โอ้ย พริกเผาตกแล้ว พริกไทยหอมๆครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่น้ำครับ รสชาติน้ำนิดนึง รสดี โอ้ผงชูรส สุดท้ายน้ำตาลครับ น้ำตาลลงไป เรียบร้อยแค่นี้ครับผม แซ่บมากครับ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยครับ จะตักไปราด ข้าวเจ้าฮ้อนๆครับข้าวสวยฮ้อนๆกับไข่ดาว2ฟองครับ ผม เจอกันตอนกินครับ นี่ครับทะเบียนไม้พญายคมนะครับเด้อนี่ ได้ทะเบียนนะครับผมเสียงดังยังไงครับเด็กหน่อยเล่นเกมครับในร้าน ปั้นก็นอนเอเลดอยู่นี้นะเนี่ยนะ นอนกับบักพร้าวใหญ่อยู่นี้นะเนี่ยนะ แล้วก็มีมะตาลด้วยเด้อครับเด้อ ตาลด้วย ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม คะน้าปลาทูน่า มีหมูกรอบน้ำนิดนึงครับผม ไข่ดาว2ฟอง แล้วก็นี่ครับ โฆษณาให้พี่เพิ่นก่อนครับผม เป็นทุเรียนอบแห้งครับ นี่นะครับ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำมันไม่มีสารกันบูดครับผม ทุเรียนฟิดได้ครับ เกรด A พรีเมียมครับ เดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน พี่เพิ่นว่าส่งมาให้ซิมแล้วครับแล้วก็โฆษณาให้นำแหน่เพิ่นว่า ครับ พี่เพิ่นมีเบอร์โทรผมด้วยครับ092เดี๋ยวยายตึงเสาขอ0928051477นะครับเด้อ พี่ปนัดดาปทุมศรีครับเพิ่นอยู่นี่ครับทาคันโทเองครับกาฬสินธุ์ เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนครับแซ่บบ่ อากาศร้อนครับ แม่มกสมองครับ โอ้ถุงซีดอย่างดีเลยตัวนี้ สีจังสีป่ะครับ ยังสิกรอบตลอด เป็นสิ้นโอ้ อย่างดีเลยครับผม กรอบเลย เพราะปานแป้งเหลาโท่ตัวนี้
โอ้
เดี๋ยวซิมมึงครับ ดีแล้วแม่เห็นมั้ง
มันก็เข่าว่า
ก็ดูเรียนเลยครับ กลับมา นั่นนี่คือมันเป็นทุเรียนครับ โอ้หอมเลยแม่ให้แม่ชิมเบิ่ง เอาแม่ คือทุเรียนเลยเพราะเอาทุเรียนมาเฮ็ดอบแห้ง แซ่บหอมหอมหอมทุเรียนหิน
กินกับข้าว
หิวของแม่ว่าสิบ่คือพวกนี้นะครับพวกนี้น้ำตลาดเฮ็ดขายเป็นข้าวเกรียบแล้วครับนี่
ไม่แซ่บ
ครับซุมนี้มันบ่
มันสิติดแขวมันสิบ่มัน อันนี้มันคือทุเรียนตัว
อันนี้มันคือข้าวเกรียบนะครับอันนี้น้ำตัวไปครับ ตอนนี้แซ่บมากเลยครับนี่ เก็บได้อีกเรื่อยๆครับเพราะว่ามันเป็นถุงซิปล็อก ที่กรอบตลอดคือเก่า
ก็จะกินกับข้าว
แม้ว่ามันจะกินกับข้าวเลยครับเดี๋ยวซิมให้เบิ่งหลังจาก ครับ
ว่าต้องไปซื้อหมักทุเรียนยาก
แม่ว่าบ่ต้องไปซื้อทุเรียนยากเลยครับ
เห็นแล้วซื้อเลย
แทนทุเรียนเลยเด้อ เบิ่งข้าวเช้าแม่ครับงานนี้ ครับมันฮอดหน้าแมงกอกเลยครับฤดูนี้ นี่ครับแมงกอก สุดยอดมากเลยครับ ทอดแล้วโรยรสดีทอดกรอบๆ ครับมาก ครับปิ้งปลาหางแดงครับผมแล้วก็มี ปิ้งปลาอีมึก หมึกแห้งครับไก่เฮือ แล้วก็ปิ้งปลาทูหอม
ตรงมาก
ครับ ตามเมนูผมมื้อนี้นี่ครับผม คะน้าปลาทูนาครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ติดใจทุเรียนหอมติดปากติดแขวเลยครับ ทุเรียนอบแห้ง อันนี้แมงกอกครับทอดปลาหมึกปิ้งปลา ปลาทูเค็ม นี่ครับ มันมีที่ว่างครับเต็มก้อน แล้วก็กินมีพริกน้ำปลาครับผม ลองซิมแบบธรรมชาติมันก่อนกันนะครับ อร่อยมาก น่า มันคือปลาทูเหรอครับคือปลาทูใหญ่เนี่ย แล้วเนื้อมันจะแน่นกว่ากัน จับมากเลย กับขนาดหวาน ลงขลม ผมต้อง พริกไทยเยอะๆครับ ไข่ดาวต้องใส่ซอส ซอสมะเขือเทศครับ ต้องแซ่บมากครับทีนี้ พริกมากครับ ทูน่าสินใหญ่ๆเลย ไข่ดาวเยิ้มๆ เออครับเป็นเขาที่นี่ ครับ ทูน่าสินมาเริ่มเพิ่มเลย จับมาครับผมแล้วก็ เติมเขาเข้าไปอีกเข้มข้น เนี่ยทุกอย่างก็มีรสชาติครับเพื่อผมเข้าใจว่า ทุกอย่างผมมีรสชาตินะ พริกหล่น เสียงดังมากครับซึ่งน่าจะเกมผม มีไข่ดาวน้ำ เยี่ยมมากเลยครับ สุดยอด จานนี้กับพาครับกับพาทุกกิน ครับมันกรอบ มันสุดยอด ไข่เต็มท้องเลย กำลังออกใหม่ครับมันกรอบมาฤดูมันแล้วครับ ไปไต่เบิ้งครับ ปลาหมึกขัดแห้งครับ เยี่ยมมาก ข้าวเหนียว ครับปลาทูเค็มทูหอม ตุ้ยหอม กับพริกหน่วย หอม ทูหอมมะพร้าวใส่ข้าวหน้าครับ ผมลองมาแล้วครับแซ่บมาก ปลาหมึกกับปลาหมึก นี่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับ มีไข่ดาวน้ำยังสมบูรณ์แบบ แซ่บอีกเมนูครับที่สุดยอดเลย ครับฝากเพื่อนๆนะครับทุเรียนอบ กินกับข้าวให้เบิ้งครับให้พ่อกินข้าวให้เบิ้ง แซ่บอีหลีหอมอีหลีครับ ทุเรียนอบแห้ง ไปชิมกับมี่ครับ เบอร์โทร 092 803 1477 ครับมาก หวานกินทุเรียนของแท้เลย แต่แม่งติดใจมัน
มันจะเป็นราคาได้หรอ
ราคาเนี่ยหลายเติบเลยผมว่า วันทุเรียนหน่วยหนึ่งผมแม่
เป็นว่าหนึ่งเนาะ
พอเขาออกมา เฮ็ดอบแห้งแล้วมันก็สิหน่อยลงครับง่ายลง แต่ทุเรียนหลายเติบเลยผมว่า
กินชิ้นสองชิ้นกับเขาก็ได้แล้ว
แม่ว่ากินชิ้นสองชิ้นกับเขา
พ่อกิน
แล้วครับครับ
แม่แต่ละชิ้น
เห็นไหมครับ
หวานหอม
หวานหอมไม่ต้องห่วงไม่ความแซ่บ ยังเป็นชิ้นของมัน ลูกทุเรียนครับแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้น แล้วก็อบ แห้งหอมๆเลย ทุเรียนต้องเกรดดีมากเลยนะครับ สุดยอด สุดยอดความแซ่บ อันนี้ม่วงสุกบ้านเฮานะครับบ่ขาดฤดูมัน เดี๋ยวเขาคือกันแล้ว ลืมพริกน้ำปลาเลยตอนนี้ จังเด็ด ขนาดมันอ่อนขึ้น กลับมาครับ ไข่ดาวสามฟองสี่ฟองครับผม สะใจ ครับ โอ้ย โอ้ครับ วันนี้พ่อไปไถนาครับรถไถไป ไถนาหุดป่ะแม่
ที่บ้านค่ะ ไปไถแล้วไปไถคน
ไถรอบสองนะครับสองรอบแล้ว มาอยู่กับเช้าเป็นไงผมครับ ไถนา กระป๋องก็แพงนะผมว่าทูน่า นะครับเนื้อมันแน่นๆเลยครับ เนื้อทูน่านี่ แน่นๆเลยตัวใหญ่เลยครับ กลับมาครับเนื้อมันแน่น มันแข็งแมงกอกแข็งแสบเดี๋ยวมือนี้ มีเขาหน้า อย่ามันเหี่ยวกัน เริ่มจุดแสบครับ ผักสดๆมากต้องเจ็ดเมนูผักก่อนครับ เอาฤดูนี่ผักเริ่มเบิดแล้วต้องเขาหนาแรงหน่อย หนาพ้นหมดแล้ว
เนาะเนาะเดือน6เดือน5สิเบิด
ก็หนานี่ผักบ่ค่อยหลายคือหนาหนาวครับ ยังหนาหนาวผักคือหลายไหม
ก็ปลูกผักได้เนาะฝนบ่ตกเนาะ
คนนิยมปลูกผักหนาหนาวครับ แต่เมนูนี่น้ำมันเยอะไปหน่อยครับ น้ำมัน เพิ่งจากข้างหน้าทั้ง หมูกรอบ แมงกอก สุดยอด กับแกมขันเทพ สุดยอดกับแบบหมักทั่วทั้งของครับ ตำหุ่งกับหมักทั่ว แซ่บมากครับผม เป็นของหวานครับที่ไทย นี่นะครับ เดี๋ยวคนเหนียวมาครับ แต่นี่กินไปนะครับนี่เป็นเนื้อกันชื่นครับให้มันกรอบ ตลอดในถุง เราเสียวชิ้นสวยๆออกมาชิมให้เบิ่งครับ ยังเป็นลูก เวหลายชิ้นครับนี่ให้นับนี่ ประมาณ20กว่าชิ้น แต่30พุ่นนะครับ แต่ราคาบ่รู้ครับ ทุเรียนแบบดีเลยครับหอม หอมเหลืองหอม ยอด แซ่บมาก โอ้สุดยอดครับ ชุบเขาเลยหอมครับ เกรดเอพรีเมียมมันเขียนมาอยู่ครับ
ไปในห้างก็ไปซื้อน้ำอื่นก็กระเป๋า กินกับเขาจะ บ่เสียดายเงิน ขนมปังมันก็แล้วบ่แซ่บ
ครับเด้อขอบคุณหลายครับจะดูเขาเลย จะกลุ่มต่ำถูกม่วงไปเนี่ยเอามีดแม่มาแม่ เดี๋ยวม่วงหลังคอเบา ก็เสียดีครับทุเรียน ใจแพงนะครับ
เขาเจ้าเฮ็ดแทงกับบ่แซ่บเท่านี้เด้
กวนแซ่บอีกแบบนึงกันครับกวน
ซุ่มเป็นแทงน่ะมัน เฮ็ดจังซี่มันสิหอมกรอบเนาะ เจ้าได้เคล็ดลับมัน
ถ้าตอนนี้กินผลไม้บานเฮาครับราคาถูก แต่ผมมีสีเพื่อน แซ่บมาก เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผม